Audio Jungle.
สาระน่ารู้ Around the World ตอนที่ เก้าสิบห้า ตอน การช่วยตัวเองทำให้คนตาบอด มาย้อนดูพัฒนาการความเชื่อว่าด้วยเรื่องการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองนะครับ การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองของผู้ชายเป็นกิจกรรมผ่อนคลายความต้องการทางเพศที่มีต้นทุนต่ำ และก็ปลอดภัยมากที่สุดวิธีการหนึ่ง นับเป็นวิธีการที่มนุษย์รู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีมาตั้งแต่โบราณกาล และก็ยังเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ถูกนำไปเชื่อมโยงกับความเชื่อทางศาสนา ซึ่งมีทั้งด้านบวกและก็ด้านลบแตกต่างกันไปตามแต่วัฒนธรรม ตามความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณนะครับ เชื่อว่าการช่วยตัวเองเป็นกิจกรรมแห่งการสร้างสรรค์ เห็นได้จากตำนานของเทพอาตุม สุริยเทพนะครับ ซึ่งให้กำเนิดบุตรชายก็คือเทพชูและบุตรสาวนะครับก็คือเทพเทฟนุสด้วยการสำเร็จความใคร่ออกมา และยังเป็นที่เชื่อกันว่ากระแสน้ำในแม่น้ำไนล์ก็เกิดขึ้นจากการหลั่งของเทพอาตุมนั่นเอง ความเชื่อดังกล่าวนะครับจึงเป็นที่มาของพิธีกรรมของฟาโรห์ที่จะต้องนะครับออกมาช่วยตัวเองนะครับเพื่อให้อสุจิลงไปในแม่น้ำไนล์เป็นการสร้างความมั่นใจว่าน้ำท่าในอาณาจักรของพระองค์จะอุดมสมบูรณ์เช่นเดียวกับชาวกรีกโบราณนะครับที่ไม่ได้รังเกียจการสำเร็จความใคร่และก็ยังมองว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองนั้นเพื่อความพึงพอใจส่วนตัวถือเป็นสิ่งทดแทนการร่วมเพศได้อย่างดีชาวกรีกโบราณมองว่าความขุ่นข้องทางเพศถือเป็นพลังด้านลบจึงสนับสนุนนะครับให้สำเร็จความใคร่เพื่อปลดปล่อยนะครับแรงกดดันดังกล่าวเสียในตำนานปรัมปราของกรีกนะครับดิโอจินิสนักปรัชญาก็ยังได้กล่าวโดยนัยยะว่าเทพเฮอร์มิสนะครับเป็นผู้สอนให้เทพแพนผู้เป็นบุตรชายรู้จักการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองเมื่อไม่ได้รับการตอบสนองทางเพศจากเทพีเอโคที่เทพแพนลุ่มหลงในทางพุทธศาสนานะครับมิได้ห้ามการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองในหมู่ฆราวาสแต่มีการห้ามอย่างชัดเจนในหมู่สงฆ์เท่านั้นแต่ก็ยังมีศาสนิกชนนะครับบางส่วนพยายามตีความศีลห้าในข้อที่สามที่ห้ามการประพฤติผิดในกามว่าต้องรวมนะครับไปถึงการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองด้วยบ้างก็นำไปโยงกับศีลข้อหนึ่งที่ห้ามการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่ก็เป็นข้ออ้างที่แปลกเนื่องจากสเปิร์มนะครับหรือว่าอสุจิไม่น่าจะเข้าลักษณะที่เรียกว่าเป็นสัตว์หรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตได้เนื่องจากสเปิร์มนะครับไม่อาจเติบโตหรือเพิ่มจำนวนได้ด้วยตนเองจุลชีพนะครับที่ถือว่าเป็นสัตว์เซลล์เดียวอย่างน้อยก็มีความสามารถในการขยายพันธุ์ในทางกลับกันนะครับพืชซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความซับซ้อนมากกว่าสเปิร์มอย่างชัดเจนชาวพุทธกลับไม่ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เข้าลักษณะตามศีลข้อที่หนึ่ง สำหรับชาวคริสต์นะครับ การช่วยตัวเองถือเป็นเรื่องต้องห้าม แม้จะไม่มีการกล่าวห้ามไว้โดยตรงในคัมภีร์ไบเบิลก็ตาม แต่ชาวคริสต์นะครับก็ได้เชื่อมโยงกิจกรรมทางเพศกับการสมรส โดยถือว่ากิจกรรมทางเพศใดๆ ที่เกิดขึ้นนอกการสมรสถือเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมทั้งสิ้น บ้างก็ยกคำสอนตามคัมภีร์ที่ห้ามการคบชู้ โดยอ้างว่าพระเยซูทรงตรัสว่าทุกคนที่มองสตรีอื่นด้วยหวังจะได้ตัวเธอ ถือว่าผู้นั้นได้ทำชู้ในใจตนแล้ว ดังนั้นการจินตนาการถึงผู้อื่นเพื่อการสำเร็จความใคร่ย่อมเป็นความผิดแล้วตามลักษณะการคบชู้ ซึ่งก็มีช่องว่างว่าหากจินตนาการถึงคู่รักเพื่อช่วยตัวเองนั้น หรือมิได้จินตนาการถึงผู้ใดย่อมไม่ผิด ความเชื่อดังกล่าวจึงถูกนำไปขยายความต่อโดยบรรดานักการศาสนา โดยอ้างว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองนั้น ไม่เพียงแค่เป็นความผิดบาปน่าละอาย แต่ยังเป็นสาเหตุต่อความเสื่อมโทรมของร่างกายนะครับ เช่นหนังสือฉบับหนึ่งนะครับที่เขียนขึ้นโดยซิวานัสตอล นักบวชชาวอเมริกันนิกายลูเทอแรนนะครับ ซึ่งมีนะครับชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า โดยเขากล่าวอ้างว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองนั้นก่อให้เกิดผลร้ายแรงอย่างรุนแรงจากอาการช็อกของระบบประสาท ซึ่งอาจทำให้ระบบประสาทเสียหายจนไม่อาจเยียวยาได้ ดังที่เขาบรรยายไว้ว่า เด็กหนุ่มผู้ชาญฉลาดซึ่งเคยเป็นผู้ที่ยืนอยู่แถวหน้าของชั้นเรียน ค่อยๆสูญเสียเรี่ยวแรงที่จะใช้ทำความเข้าใจ และก็จดจำบทเรียนต่างๆ ขณะที่จิตใจและก็จริยธรรมของเขาเปลี่ยนไป สุขภาพของเขาก็ค่อยๆย่ำแย่ลงทุกขณะเขาได้สูญเสียแววตาผิวหนังซีดเซียว กล้ามเนื้อหย่อนยาน ทำอะไรหน่อยก็เพลีย ไม่เพียงแต่นักศาสนาเท่านั้นนะครับที่เชื่อว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองนั้นทำให้ร่างกายเสื่อมโทรมแม้กระทั่งการแพทย์ในยุคดังกล่าวต่างก็มีความเชื่อเช่นเดียวกันถึงขนาดพัฒนาเครื่องมือและก็เทคนิคต่างๆรวมไปถึงนะครับการผ่าตัดเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กๆไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชายสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองได้อย่างไรก็ดีนะครับการแพทย์สมัยใหม่กลับมีผลวิจัยที่ชี้ให้เห็นถึงประโยชน์มากมายของการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองทั้งช่วยลดความตึงเครียดความเจ็บปวดทำให้หลับง่ายขึ้นโดยเฉพาะในเพศชายนะครับการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองนั้นช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากและก็ยังช่วยเพิ่มความฟิตให้กับสเปิร์มแต่ถึงกระนั้นนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังมีหลายคนเชื่อในคำล่ำลือที่อ้างกันว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองนั้นอาจทำให้คนตาบอดหรือทำให้ขนขึ้นเต็มมือซึ่งน่าจะเป็นความเชื่อที่วิวัฒนาการมาจากความเชื่อทางการแพทย์ตกยุคจากกว่าร้อยปีที่แล้วนั่นเองนะครับ
Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.